วัยรุ่นดีจริงๆเลยท่านหมอเอกนี่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวตัดสินเสร็จ อธิบาย ชัดๆถือไมค์ไว้ก่อนนะ ท่านถือไมค์ไว้ก่อนนะครับ ให้ผอ.สอนชัยคงสุขอธิบายนะครับ
ท่านประธานกรรมการค่ะ
ประธานนะ ปีนี้ท่านหุ่นดีขึ้นกว่าทุกๆปีเยอะเลยครับ เนื่องจากเป็น <laughs> เอาผลได้ผมประกาศก่อน
เอ็นหนวดแม่จะจำ
เช็คอีกครั้งหนึ่งครับ แต่คนที่หล่อคงทนก็ผอ.สุพรชัยปารีนี่หุ่นนี่ไม่เพิ่มไม่ลด ผลการตัดสินอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตัดสินเลยนะครับตัดสินเลย อ่ะมาลุ้นครับ รางวัล ชมเชยอันดับที่2ได้แก่ควายหมายเลข3ครับ
หมายเลข3เจ้าหันษาจากอุทัยธานีค่ะ
ยกมือขึ้นนะครับ รางวัลที่4หรือชมเชยอันดับที่1ได้แก่ควายหมายเลข9ครับ
หมายเลข9เจ้าดอลล่าจากชัยภูมิค่ะ
ควาย รางวัล อันดับที่3หรือชมเชยอันดับทศที่5รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ควายหมายเลข7ครับ
เจ้าช่อเงินค่ะจากหนองบัวลำพูค่ะ
เหลือ2ตัวคือหมายเลข8กับหมายเลข2มาข้างหน้าครับ เอามาข้างหน้า2ตัวนี้1คือแชมป์1คือรองแชมป์ หมายเลข2 กับหมายเลข8
หมายเลข 8ชื่อโอคจาค่ะจากกาฬสินธุ์ค่ะ
และหมายเลข2นะครับ
หมายเลข2เจ้าใบเงินจากเพชรบูรณ์ค่ะ
หมายเลข2ใบเงินเป็นลูกของใครครับครู
ใบเงินเป็นลูกของเจ้าสตางค์ค่ะ
โอคาจาแล้วครับ
โอคจาเจ้ากึ้งค่ะ
พี่น้อง จับจ้องเอาเดินข้างหน้าอีกนิดหนึ่งครับให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเดินข้างหน้าอีกหน่อย ผมจะซาวเสียงพี่น้องดูซิว่าตาท่านเหมาะเป็นเซียนควายได้แล้วหรือยัง ใครคิดว่าวันนี้หมายเลข2จะได้แชมป์ขอเสียงปรบมือครับ ใครคิดว่าวันนี้หมายเลข8จะได้แชมป์ขอเสียงปรบมือครับ
สูสีค่ะ
สูสีครับ และ หมายเลขที่ผมประกาศก็คือแชมป์ในรุ่นฟันเพศเมีย ฟันแท้2คู่เพศเมียควายดำได้แก่ ควายหมายเลข8ครับ
หมายเลข8โอคจาค่ะจากกาฬสินธุ์ค่ะ
และรองแชมป์คือหมายเลข2
เจ้าใบเงินจากเพชรบูรณ์ค่ะ